ฝ่าบาทดื่มชานี้เข้าไปหมดแล้วก็หมายความว่ายอมรับการแต่งงานของหม่อมฉันกับองค์รัชทายาทแล้ว
อ้าวหรือ
องค์รัชทายาทไร้ทายาทสืบสกุลคือความอกตัญญูสูงสุดท่านยังมีเวลาชดเชยมิสู้ฝ่าบาทให้พวกเราแต่งงานกันเร็วๆเรามีลูกสองคนภายในสามปี
เหลวไหล
น้อยไปเหรอ
ประกาศให้เหลือนั่นเลอ
เหรินอันเลอจากค่ายอันเลอถวายบังคมฝ่าบาท
อืม
เออนี่ คุกเข่าคุกเข่า
อืม
คุกเข่า
เจ้าเป็นคนแรกเลยนะที่กล้าจ้องข้าเช่นนี้นะ
อันนี้
พอได้พบฝ่าบาทถึงได้เข้าใจว่าเหตุใดองค์รัชทายาทถึงเป็นหนุ่มรูปงามอันดับหนึ่ง องค์รัชทายาทรูปหล่อปรีชาสามารถแต่หม่อมฉันก็ไม่ได้แย่นะเพคะฝ่าบาทพระองค์ว่าหม่อมฉันเหมาะกับองค์รัชทายาทหรือไม่เพคะ
อืม
เฮ้ย
อุ๊ย
เหมาะเนาะ
มาถึงเนื้อถึงตัวเลย อุ๊ยเขิน เรื่องที่เจ้าพูดถึงเนี่ย ข้าตัดสินใจไม่ได้หรอกนะ องค์รัชทายาทจะเป็นคนตัดสินใจเอง
เอ๊ะพระองค์เป็นถึงฮ่องเต้พระองค์ตรัสว่าเหมาะก็คือเหมาะ
อืม
ครั้งนี้หม่อมฉันก็ถือว่าเป็นลูกสะใภ้มาเยี่ยมพ่อแม่สามีก็แล้วกัน
อืม
อ๋ออ๋อพูดถึงพ่อแม่สามี สะใภ้ต้องเคารพชาพ่อสามีสักหน่อย
อุ๊ย
ฮะ
จู่โจมตลอด
ก็โถ่เอ้ย
เอ๊ะ ยุ่งนะ
เฮ้ยเจ้านี่
อ๋อ หม่อมฉันเข้าใจแล้วยังไม่ได้แต่งงานกันเคารพพ่อสามีไม่ได้ฮะใช่ไหมเจ้ากงกง
อืม
ฮะ
เออเออคือเออเอ้ย
เออเออเออเป็นอะไรไปเพคะโธ่หม่อมฉันหมายถึงเขาที่เป็นกงกงไม่ใช่กงกงที่แปลว่าพ่อสามีไม่เป็นไรนะเพคะฝ่าบาทฝ่าบาทพระองค์เป็นอะไรไหม
อุ้ย ฝ่าบาท ฝ่าบาท เบาๆหน่อยสิ
ข้าก็ทำเบาๆแล้วนะฝ่าบาท
อุ้ยอุ้ย
ข้าก็เบาแล้วแท้ๆนะ
เบาๆหน่อย
เอ๊ะ
ฝ่าบาทไม่เป็นไรนะพะยะค่ะดื่มชาก่อน
ฝ่าบาทดื่มชานี้เข้าไปหมดแล้วก็หมายความว่ายอมรับการแต่งงานของหม่อมฉันกับองค์รัชทายาทแล้ว
อ้าวหรือ
เหรินอันเล่อห้ามไร้มารยาทต่อหน้าฝ่าบาทนะ
ฮะ เออ แม่นางที่เจ้าเรียกกลับมาเนี่ยช่างน่าสนใจจริงๆเชียว
ทำให้ฝ่าบาททุกข์ใจกระหม่อมอกตัญญู
ฮะนี่องค์รัชทายาทไร้ทายาทสืบสกุลคือความอกตัญญูสูงสุดท่านยังมีเวลาชดเชยมิสู้ฝ่าบาทให้พวกเราแต่งงานกันเร็วๆเรามีลูกสองคนภายในสามปี
เหลวไหล
น้อยไปเหรอฮะ
ข้ารู้สึกว่าเจ้าสองคนเนี่ยก็ดูใจตรงกันอยู่บ้างนะ เอางี้ก็แล้วกันข้าจะแต่งตั้งเจ้าเป็นพระสนมเจ้าเห็นเป็นยังไง
หม่อมฉันไม่ยอมฮะใจตรงกัน
กระหม่อมไม่ยอม
พูดพร้อมกันเลยนะ
แม้หม่อมฉันกับองค์รัชทายาทจะมีความรู้สึกเช่นหนุ่มสาวค้างคืนด้วยกัน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน องค์รัชทายาทที่นางพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ
ทูตฝ่าบาทแม่นางเหรินมาจากป่าเขามีนิสัยเอาแต่ใจโปรดอภัยให้นางที่ใช้คำผิดพะยะค่ะ
ฮะ ก็เป็นคนตรงๆ
อ้าว เหรอเฮ้ย
กระหม่อมได้รับการช่วยเหลือจากแม่นางเหรินจริง
อืม
ความเมตตานี้กระหม่อมจะจดจำขึ้นใจ แต่เรื่องการแต่งงานกระหม่อมไม่อยากรับปากอย่างลวกๆ
แต่ว่าองค์รัชทายาท อันเลอร์น่ะใช้ทหารสามหมื่นนายมาขอตำแหน่งพระชายาเชียวนะ
อืม โธ่เอ้ยช่างเถอะช่างเถอะหากยืนกรานเช่นนี้ต่อไปก็คงเหนื่อยเปล่าแบบนี้แล้วกันทหารเรือสามหมื่นนายหม่อมฉันยังคงถวายให้เหมือนเดิมอย่างแรกไม่ต้องปูนบำเหน็จอย่างที่สองไม่เอากองกำลังทหารขอเพียงโอกาสจากฝ่าบาท
ขอโอกาสอะไร
ในเมื่อองค์รัชทายาทไม่อยากยกตำแหน่งพระชายาให้หม่อมฉัน เขาจะต้องคิดว่าหม่อมฉันฐานะไม่เหมาะสมความสามารถไม่เหมาะสมนิสัยไม่เหมาะสมกับเขาแน่ๆหากหม่อมฉันได้อยู่ร่วมห้องกับองค์รัชทายาทแล้วก็ ไม่แน่ วันเวลาผ่านไปเขาอาจจะเกิดความรักต่อหม่อมฉัน <laughs> อ๋อผิดเออมองหม่อมฉันใหม่นะ
ที่แท้เจ้าก็อยากทำงานกับองค์รัชทายาทนี่เอง
<laughs> ใช่เพคะ อ๋อแต่หม่อมฉันต้องพูดสิ่งที่ไม่น่าฟังไว้ก่อนหม่อมฉันไม่ค่อยคุ้นเคยแวดวงขุนนางสักเท่าไหร่หม่อมฉันจึงอยากได้ตำแหน่งงานน้อยเงินเยอะใกล้จวนตำแหน่งสูงหน้าที่ภารกิจไม่เยอะเช่นนี้หม่อมฉันก็จะได้อยู่ข้างกายองค์รัชทายาททุกวัน
อืม
<laughs>
ปากว่ามือถึงตลอด สตรีเข้ามาเป็นขุนนางในราชสำนักของต้าจิ้งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยมีมาก่อน ถ้างั้น องค์รัชทายาทคิดเห็นยังไงล่ะ
ฝ่าบาท ตอนนี้กระหม่อมดูแลกิจการของทั้งสามกรม ในเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่สู้ให้แม่นางเหรินดำรงตำแหน่งรองผู้พิพากษาศาลต้าหลีเรียนรู้วิธีทำงานของคุณนางต้าจิ้งก็ดีนะพะยะค่ะ
ฮะ
เหรินอันเลอร์เจ้าคิดว่าตำแหน่งรองผู้พิพากษาศาลต้าหลีเป็นยังไง
อืมชื่อไพเราะมากสาต้าหลีชื่อนี้ดีมากขอบพระทัยท่านพ่อ
<coughs> เร็วไปเปล่า
เออ ยังไม่พ่อ เออ ขอบพระทัยฝ่าบาท <laughs>